สวัสดีครับ วันนี้เอานกมาหัดนะครับ เขาชวาฮะ ที่จริงก็หัดเพิ่งหัดวันนี้ฮะ ก็ได้ยินเสียงขันอยู่นะฮะ ส่วนไอ้ใหญ่ที่คลิปที่แล้วนะฮะ ที่ผมได้เอาขึ้น นะยังอยู่ในกรงนะ ผมก็หัดวันนี้แต่เก็บแล้วเพราะว่า ตอนนี้ฝนตกนะฮะ หายไปแล้วฮะ กล้องเบลอนะฮะกล้องเบลอกล้องเบลอ นี่นะฮะ เขาชวาฮะ ขอตัดขึ้นไปก่อนฮะ มาแล้วครับ เงียบ ออกมาหัดนะครับ ดูครับ ออกมาหัดเหมือนกันครับ ที่จริงต้องหัดสัตว์ใส่ใบไม้นะครับ ออกมาหัดครับ หัดทางไกลนิดนึงครับ